สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่งจริงตรงตามความฝันเป๊ะ ตรงตามความฝันเป๊ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เคยบอกอยากแต่งก่อนอายุ สี่สิบ แบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังออกมาประกาศข่าวดี เตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจ วิกกี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่กรุงเทพ โดยจัดงานเล็กๆ ท่ามกลางครอบครัวและคนสนิท อีกทั้งยังบอกอีกว่า แต่งแล้วอยากมีลูกทันที ถือเป็นข่าวใหญ่ ฮือฮา วงการบันเทิงไทย หากพูดถึงความรักของเวียร์ ศุกลวัฒน์เมื่อหลายปีก่อน เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องแต่งงาน มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เป็นธรรมชาติมาก ผมมองว่าเป็นธรรมชาติ เพราะนอกเหนือจากต้นไม้ใบหญ้า ก็คงจะเป็นความรักนี่แหละมั้ง มันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย และมันเกิดขึ้นแบบไม่เร่งรีบ มันกำลังน่ารัก ภาพฝันในวันแต่งงาน ไม่มีใครไม่อยากมีหรอก แต่ว่าไม่ได้แพลน เพราะเรายังให้โอกาสแต่ละคนได้ทำอะไรไปเรื่อยๆ เราไม่อยากปิดโอกาส นั่นคือสิ่งที่ต้องมีให้กันและกัน พอเราคิดไปอยู่ฝ่ายเดียว มันจะกลายเป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันพร้อมและสบายด้วยกันทั้งคู่ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่จริงๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กับการที่จะมาเริ่มต้นครอบครัว มันยังมีอะไรที่เป็นภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ผมเห็นเพื่อนผมมาเยอะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัด ก็เห็นควรนะครับ เดี๋ยวจะ สี่สิบ แล้วจะยุ่ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ